สวัสดีครับคุณปวีณาคุณอุรชัยและท่านผู้ชมครับ
ครับ
ค่ะอาจารย์คะถ้าเราเป็นพรรคประชาชนตอนนี้มีความหนักใจมากน้อยขนาดไหนแล้วจะเอาอะไรมาเป็นน้ำหนักในการตัดสินใจที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่32บ้างคะ
ครับก็คงจะต้องหนักใจมากนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยทั้งสองพรรคก็คือพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทย ก็ยอมรับเงื่อนไข ของทางพรรคประชาชนด้วยกันทั้งสองพรรค ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นสถานการณ์ที่ผมก็เคยคาดว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้ก่อนหน้านี้แล้ว ว่ามันจะสร้างความยากลำบากในการตัดสินใจให้กับทางพรรคประชาชนมากพอสมควร แต่ทีนี้เนี่ยเกณฑ์ต่างๆถ้าจะต้องเลือกก็คือว่าจะสนับสนุนภูมิใจไทยหรือเพื่อไทยหรือจะเป็นทางเลือกที่3ว่าไม่สนับสนุนใครเลย มันก็มีทั้ง ข้อควรพิจารณาหลายอย่าง คืออย่างแรกเนี่ยคือถ้าดูความจริงใจก่อนครับ ว่าสองพรรคนี้พรรคใดมีความจริงใจมากกว่ากัน
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าดูพฤติกรรมหลังจากที่คุณแพทองธารได้พ้นตำแหน่ง ก็จะเห็นได้ว่า ทางภูมิใจไทยเนี่ยแสดงท่าที ที่ดูเหมือนว่ามีความจริงใจมากกว่าก็คือทันทีทันใดเนี่ยคุณอนุทินหัวหน้าพรรคคุณชัยชนกเลขาพรรคเนี่ยก็บึงเข้าไปหาทางพรรค ก้าวไกลทันทีพรรคประชาชนทันทีเลยแล้วก็ไปเจรจาแล้วก็ยอมรับเงื่อนไข โดยไม่ได้แสดงท่าทีงองแงหรือว่าจะมีการต่อรองเพิ่มเติมแต่ประการใด แต่นั่นก็เป็นการแสดงเจตจำนงว่า <coughs> ยอมรับเงื่อนไขของทางพรรคประชาชน โดยปราศจากข้อกังขา ส่วนพรรคเพื่อไทยนั้นเนี่ยก็รีรอและก็มีความ คาดหวังว่าตัวเองจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ก็พยายามจะกระชับ พรรคร่วมรัฐบาลเดิมแต่ว่าก็ไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ ทำให้พรรคร่วมบางส่วนเนี่ยก็แตกออกไปอยู่กับ พรรคภูมิใจไทยและไปสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยตั้งแต่วันแรก แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็มีความพยายามที่จะดีลหลังบ้าน โดยคุณทักษิณไปยังคุณธนาธรตามสไตล์การเมือง ของคุณทักษิณเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยก็ยอมมาเจรจาแล้วยอมมาเจรจานั้นเนี่ยก็มี การใช้แผนอะไรต่างๆอีกคือตอนแรกเนี่ยคุณภูมิธรรมก็ไม่ไปด้วยตัวเองแต่ต่อมาเนี่ยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ท้วงติง ก็เลยจะต้องไปด้วยตัวเอง อันนี้ก็แสดงท่าทีว่าทางพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก็ดูเหมือนจะมีความกระตือรือร้นและก็การแสดงออกที่มีความจริงใจน้อยกว่าทางพรรคภูมิใจไทย อันนี้เป็นประการแรก
ครับ
ค่ะ
ส่วนประการที่สองเนี่ยก็คงจะต้องดูประวัติที่ผ่านมา คือประวัติที่ผ่านมาในแง่ของจุดยืนทางการเมืองเนี่ย คือแน่นอนว่าทางภูมิใจไทยเนี่ยก็มีจุดยืนอนุรักษ์นิยม แล้วก็ค่อนข้างจะ มีจุดยืนที่ เรียกได้ว่าไม่ได้สอดคล้องอะไรกับทางพรรคประชาชนมากนัก
ครับ
รวมทั้งเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยก็แสดงท่าทีที่ค่อนข้างจะ คัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญต่างๆนานา ส่วนพรรคเพื่อไทยเนี่ยจุดยืนกลับไปกลับมา ตอนเป็นฝ่ายค้านเนี่ยก็สนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่พอเป็นรัฐบาลเนี่ย ก็มีท่าทีที่จะถ่วงรั้งแล้วก็ทำให้กระบวนการเหล่านี้เนี่ยเกิดความล่าช้า
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่นี้เนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ก็คือน้ำหนักพอๆกันนะครับ ส่วนที่สามก็คือว่า ใครมีแนวโน้มในการรักษาสัญญามากกว่ากัน อันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญที่จะต้องดู ก็จะต้องวิเคราะห์ว่า เพื่อไทยเนี่ยก็มีประวัติการพลิ้วไม่รักษาสัญญามาแล้วกับทางพรรค ก้าวไกลโดยตรงนะครับ ส่วนพรรคภูมิใจไทยนั้นเนี่ย ก็ไม่มี พฤติการหรือว่าการกระทำที่บิดพลิ้วแต่อย่างใดกับทางพรรคประชาชนในอดีตแต่ว่าแน่นอนสิ่งที่ต้องคำนึงเหมือนกันก็คือว่าพรรคภูมิใจไทยนั้นเนี่ยก็มี เคยที่จะ อะไรล่ะไม่รักษาสัญญากับทางพรรคเพื่อไทยเหมือนกันนะก็คือถอนตัวออกมา มันก็คือมีสองส่วนแต่ว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็มีการกระทำต่อพรรค ประชาชนโดยตรงในขณะที่พรรคภูมิใจไทยก็ไม่ได้มีการกระทำในลักษณะที่ไม่รักษาสัญญากับพรรคประชาชนโดยตรงเพราะงั้นข้อนี้เนี่ยพรรคภูมิใจไทยน่าจะได้เปรียบ
ครับ
ครับ อันถ้าดูประมาณ3ข้อแล้วก็ถ้าดูว่าเงื่อนไขการสนับสนุนนี้เนี่ยมันเป็นเงื่อนไขที่เฉพาะเจาะจงมากๆก็คือเข้ามาเพื่อที่จะ ดำเนินการยุบสภาภายใน4 เดือนไม่ใช่เป็นการสนับสนุนให้มีการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อบริหารประเทศในระยะยาวแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าดูประมวลทั้งหมดเนี่ย ผมคิดว่าทางพรรคภูมิใจไทยน่าจะมีน้ำหนักมากกว่าที่พรรคประชาชนจะให้การสนับสนุนนะครับ
ครับ
อืม
อาจารย์ไม่คิดว่าจะมีการ ปิดพลิ้วในภายหลังอย่างเช่น พรรครัฐบาลเสียงข้างน้อยก็ไปรวมเอาพรรคอื่นมาเติมจนสุดท้ายก็เป็นเสียงข้างมากอยู่ดีเรื่องนี้สสบางคนตั้งข้อสังเกตอาจารย์ให้น้ำหนักว่ามันจะเกิดขึ้นมากน้อยขนาดไหนครับ
มันเกิดขึ้นได้หมดนะครับคุณอุรชัยไม่ว่าจะสนับสนุนพรรคเพื่อไทยก็จะเกิดกรณีแบบนี้ได้
ครับ
เกิดพรรคสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยก็จะเกิดกรณีแบบนี้ได้ ทีนี้เมื่อมีโอกาสเกิดขึ้นทั้งสองกรณีเนี่ยมันก็ทำให้น้ำหนักมันเท่ากันไม่ว่าจะสนับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นปัจจัยอันนี้เนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องนำมาพิจารณา
ครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะแต่ตอนนี้ก็มีข้อเสนอจากบางคนอย่างเช่นคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเนี่ยที่มองว่าจริงๆเนี่ยการเลือกทั้งสองฝ่ายต่างมีความเสี่ยงสิ่งที่อาจจะทำได้ก็คือไม่เลือกใครเลยเพื่อให้ประเทศไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้และสุดท้ายให้พรรคเพื่อไทยตัดสินใจประกาศยุบสภาอาจารย์มองว่าทางเลือกนี้เป็นไปได้ไหมคะที่จะเกิดขึ้นนะคะ
ผมว่าขั้นตอนมันจะเป็นอย่างนี้ก่อนคุณปวีณา
ค่ะ
สมมติว่าวันนี้เนี่ยทางพรรค ประชาชนสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยนะครับ
ประชาชน
มันก็จะสู่ห้วงเวลาการตัดสินใจที่สำคัญของพรรคเพื่อไทย
อืม
ว่าจะตัดสินใจยุบสภาหรือไม่ซึ่งอันนี้ผมก็เคยวิเคราะห์อยู่พอสมควรว่า ถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยประเมินว่าตัวเองแพ้หรือว่าไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ย เขาก็จะมีความพยายามยุบสภา และตอนนี้เนี่ยทางคุณภูมิธรรมก็ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยก็สามารถที่จะ มีอำนาจในการยุบสภาได้แต่ว่าแน่นอนว่าทันทีที่ยุบสภาเนี่ยมันก็คงจะต้องมีคนไปร้องศาลรัฐธรรมนูญ แล้วก็อาจจะมีการคุ้มครองชั่วคราวก็ได้หรือว่าอาจจะยุบสภาสำเร็จก็ได้
ครับ
แต่ว่าเราสมมติว่าถ้ายุบสภาสำเร็จมันก็จบไปก็เลือกตั้งใหม่แต่ว่าถ้ายุบสภาไม่สำเร็จก็คือว่ามีคนไปฟ้องหรืออะไรต่างๆเนี่ย กระบวนการการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยบางทีมันก็อาจจะเดินไป ต่อไปนะครับทีนี้ถ้าหากว่าเขาตัดสินใจไม่เลือกยุบสภา แล้วก็ทางพรรคประชาชนก็ยังไม่โหวต แล้วก็เลือกนายกรัฐมนตรีไม่ได้ อันนั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าที่ทำให้สองฝ่ายเนี่ยคือภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเนี่ยก็อาจจะมาเจรจากัน
ครับ
แล้วก็แน่นอนว่าทางเพื่อไทยเนี่ย ก็อาจจะต้องยอม ทางภูมิใจไทย นั่นก็หมายความว่า เพื่อไทยก็เข้าประสบกับความพ่ายแพ้ทางการเมืองให้กับภูมิใจไทยนั่นเอง
อืม
ครับอาจารย์มองว่าข้อเสนอของพรรคประชาชนที่เสนอมา3ข้อตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ มันทำให้การเมืองไปต่อได้ยากไหมครับหรือนี่เป็นข้อเสนอที่ชาญฉลาดในช่วงเวลานี้แล้วครับ
คือข้อเสนอนี้เนี่ยก็เป็นข้อเสนอภายใต้เงื่อนไขที่มีอยู่ในปัจจุบัน
ครับ
เพราะว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเองเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่าก็ประชาชนเนี่ยก็เริ่มที่จะ เบื่อหน่ายนะครับบรรดานักการเมืองพรรคการเมืองทั้งหลายเท่าที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเปิดโอกาสให้ประชาชนมีการเลือกตั้งใหม่โดยการยุบสภามันก็เหมือนกับเป็นการเปิด เวทีทางการเมืองใหม่ครั้งหนึ่งที่มันจะสามารถที่จะ สร้างความหวังให้กับประชาชนก็จะมีอาจจะมีตัวเลือกทางการเมืองใหม่ๆเกิดขึ้นมาในสนามการเลือกตั้งแล้วก็กลายมาเป็นความหวังให้กับประชาชนมากขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นทางเลือกที่จะนำไปสู่การยุบสภาเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นทางเลือกที่จะทำให้ประชาชนได้มีโอกาสและก็เป็นทางเลือกที่จะ มีโอกาสที่จะฟื้นฟู ศรัทธาหรือว่าความเชื่อถือทางการเมืองเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะงั้นก็เป็นทางเลือกที่เหมาะสมในสถานการณ์แบบนี้ครับ
ค่ะน่าจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมให้ประชาชนมีความหวังเลือกตั้งใหม่เลือกคนใหม่ๆเข้ามาแต่คนเก่าน่าจะไม่ยอมนะคะอาจารย์และที่สำคัญตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดมาดูแล้วตัวแคนดิเดตความเป็นนายกรัฐมนตรีของฝากฝั่งของพรรคเพื่อไทยดูจะเงียบๆหลายคนตั้งข้อสังเกตเช่นช่วงของการแถลงข่าวหรือว่าการเดินเข้าไปพูดคุยกับพรรคประชาชนตัวของคุณชัยเกษมนิติสิริก็ไม่ได้ร่วมเดินทางไปด้วยพรรคเพื่อไทยจะเสียเปรียบในเรื่องนี้ด้วยไหมอะคะ
คือพรรคเพื่อไทยกับคุณชัยเกษมเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน
ค่ะ
คือด้านหนึ่งเนี่ยเขาก็ชูคุณชัยเกษมขึ้นมาแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไว้วางใจคุณชัยเกษมแล้วก็ไม่ได้มองว่าคุณชัยเกษมจะมีศักยภาพเท่าไหร่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่นี้เนี่ยคุณชัยเกษมก็คล้ายๆกับ อะไรล่ะเป็นตัวแทนที่ไม่มีอำนาจ
อืม
เท่านั้นเป็นเหมือนกับเป็น นายกแคนดิเดตในเชิงสัญลักษณ์ คนที่กุมอำนาจที่แท้จริงถ้าในเบื้องหลังก็คือคุณทักษิณเบื้องหน้าก็คือคุณภูมิธรรม เพราะฉะนั้นสองคนนี้เนี่ยก็จะเป็นผู้ที่ผลักดันส่วนคุณชัยเกษมเนี่ยก็มีหน้าที่ปฏิบัติตามในสิ่งที่ทางเบื้องหน้าและเบื้องหลังกำหนดขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีบทบาทใดๆทั้งสิ้นในกระบวนการนี้ แล้วก็เขาก็คงจะไม่ยอมให้คุณชัยเกษมเนี่ยออกมา เดินสาย ในเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าถ้าเราดูบทบาทที่ผ่านมาเนี่ย คุณชัยเกษมก็ไม่ได้มีบทบาทมากมายอะไรในพรรคไม่มีตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีแล้วก็ไม่มีตำแหน่งอะไรที่มีความโดดเด่นที่จะทำให้สะสม ชื่อเสียงและบารมีขึ้นมาพอที่จะเป็นแคนดิเดตได้ในยามที่ฉุกเฉิน
ครับ
แต่ว่าถูกเก็บเงียบมาตลอด เพราะงั้นในนี้ก็หมายความว่าทางพรรคเพื่อไทยทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนั้นเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ไว้วางใจคุณชัยเกษมเท่าไหร่นักและก็ไม่ได้ให้คุณค่าคุณชัยเกษมเท่าไหร่นักนะครับ
ครับอาจารย์ครับใครที่ได้ดีลนี้ในการตั้งรัฐบาลอาจารย์คิดว่ามันจะส่งผลอะไรต่อการเลือกตั้งครั้งหน้าไหมครับจะทำให้เขาได้เปรียบอะไรมากขึ้นไหมครับ
อ๋อแน่นอนครับ สิ่งที่ถ้าคุณอนุทินได้คุมอำนาจรัฐเนี่ยคุณอนุทินก็จะได้เปรียบ ในสนามการแข่งขันในแบบเขตเลือกตั้งมากบรรดาสสบ้านใหญ่ทั้งหลายเนี่ยก็คงจะ ทยอยเข้ามาสังกัดพรรคภูมิใจไทยมากขึ้น
ครับ
แล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็เกิดอาการแตกสลายและโดยเฉพาะบรรดาสสอีสานใต้แล้วก็สสที่ติดกับทางชายแดนกัมพูชาเนี่ยตอนนี้เราก็จะเห็นร่องรอยของการย้ายมาแล้วทั้งที่ ยังไม่ได้มีการจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จนะครับหรือว่ายังไม่มีการเลือกตั้งก็เริ่มที่จะมีใจย้ายมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย บรรดาสส <coughs> ในระดับเขตทั้งหลายในภาคอีสานใต้เนี่ยนะครับก็คงจะทยอยย้ายมาอยู่ทางพรรคภูมิใจไทย
ครับ
แล้วก็ทางพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก็คงจะสูญเสียตรงนี้ไปค่อนข้างจะมากทีเดียวและอีกด้านหนึ่งก็คือว่าไอ้กระแสชาตินิยมที่ยังคงดำรงอยู่พอสมควรแหละถ้าหากว่าถึงช่วงเลือกตั้ง อันนี้เนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้บรรดาผู้สมัครพรรคเพื่อไทยเนี่ยหาเสียงยากขึ้นในภาคอีสาน
ครับ
แล้วก็อาจจะไม่เป็นที่ตอบรับแล้วก็การประสบชัยชนะเนี่ยก็คงจะน้อยลงเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่มีการยุบสภา ถ้าหากว่าพรรคภูมิใจไทยคุมเสียงอยู่นะครับ ก็จะมีความได้เปรียบสูง แต่ว่าถ้าหากว่ายุบสภาตอนนี้ พรรคเพื่อไทยก็ยังคุมอำนาจรัฐในช่วงมีการเลือกตั้งอยู่มันก็อาจจะ ชะลอเลือดที่ไหลไปได้ในบางระดับ
อ๋อ
แม้ว่า
ครับ
มันไม่สามารถตรึงไว้แบบเท่าเดิมแล้วเนี่ยแต่โอกาสที่จะสูญเสียมากเท่ากับการปล่อยให้อำนาจรัฐอยู่ในมือของทางภูมิใจไทยเนี่ย มันก็คงจะไม่สูญเสีย เท่านั้นนะครับก็คืออาจจะสูญเสีย
ครับ
บางส่วนนะครับถ้าหากว่าตัวเองยังกุมอำนาจรัฐได้อยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่อำนาจรัฐหลุดลอยไปเนี่ยอันนั้นก็เป็นการ สูญเสียแบบใหญ่หลวงทีเดียวนะครับ
ค่ะอาจารย์คะอีกทางเลือกหนึ่งที่มีสื่อเริ่มนำเสนอออกมาทางหนึ่งเพื่อไทยทางหนึ่งภูมิใจไทยยุบสภาและอีกทางเลือกหนึ่งก็คือมีโอกาสไหมคะที่เพื่อไทยจะไปพูดคุยกับภูมิใจไทยร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลแล้วหานายกรัฐมนตรีจากคนนอกที่หลายๆคนพูดถึงอะค่ะ
ผมคิดว่าคงไม่หานายกรัฐมนตรีคนนอกถ้าพูดคุยกันนะครับ
ค่ะ
คุณอนุทินก็ต้องยืนกรานว่าตัวเองต้องให้การสนับสนุนตัวเองไม่งั้นเนี่ยคงจะไม่สามารถที่จะดีลได้นะครับเพราะว่า
อืม
ยังไงก็ตามเนี่ยคุณอนุทินมีแต้มต่อในแง่ที่ว่าถ้าปฏิบัติตามเงื่อนไขของพรรค ประชาชนแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นนายกแต่กรณีที่พรรคประชาชนไม่โหวตเนี่ย มันก็ยังคงดำรงแต้มต่ออยู่ดีเพราะว่า ทางเพื่อไทยนั้นเนี่ย เรียกได้ว่าความเชื่อถือความ ศรัทธาอะไรต่างๆที่มีประชาชนมีต่อเพื่อไทยเนี่ยก็ตกต่ำมากแล้วก็ ถูกต่อต้านมากถ้าหากว่าได้คุณชัยเกษมขึ้นมา
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นในแง่นี้เนี่ย คุณอนุทินก็คงจะมีแต้มต่อมากกว่า
ครับ
ถ้าหากว่าสองพรรคนี้มีการเจรจากันไปเนี่ยผมคิดว่าโอกาสที่คุณอนุทินก็ยังเป็นนายกยังมีโอกาสสูงกว่า
ครับ ครับเอาละครับช่วงนี้รบกวนอาจารย์พิชัยเท่านี้นะครับอาจารย์ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ